ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แอนนา เคลื่อนไหวตัดพ้อ หลังมีข่าวลือจะโดนฟ้อง เธอพาเพื่อนฉันไป และเธอก็กลับมาฟ้องฉัน ใจเธอได้มากนะ หลายคนยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีแตงโมนิดา ล่าสุดในรายการโหนกระแส หนุ่มกรรชัยเผยว่ากระแสข่าวลือเตือนแอนนาและกลุ่มเพื่อนสนิทแตงโม ว่าอาจจะโดนคนบนเรือฟ้อง กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ต่อมาแอนนาได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่า เธอพาเพื่อนฉันไป และเธอก็กลับมาฟ้องฉัน โอเค ใจเธอได้มากนะ ฉันเชื่อในนรกสวรรค์ และจะรอดูวันนั้นที่พระเจ้าพิพากษา ซึ่งต่อมาก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวระบุว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแม่นะคะ และทุกคนอย่าคอมเมนต์ถึงผู้หญิงคนนั้นนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ